เพลงโคตรคลาสสิก เฮ้ย เจอหนึ่งตัว เฮ้ยเดี๋ยวต้องซื้อของก่อนนะฮะ
Possession now turns machine and man into allies.
อ๋อสามารถสะกดจิตพวกเราเองได้แล้วนะครับไอ้พวกมันดิไม่ใช่พวกเรา อันนี้เลือด ฟูชั่น กูว่าตังหมดแน่ ด้วยแล้วไง เราก็ต้องส่งฮอตสปอต Wi-Fi ก่อนนะครับ กูชิบหายแล้ว เอาไง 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 เอาไงขอรับ เอาไงขอรับ ต้องยิงไอ้หานั้นให้ไวสุดนะครับ ได้อยู่ โอเค โหควันแม่งบังจน เอาไง มาดี กูงัดกันต่อหน้าเนี่ยแหละ โอเค เกาะชาร์จเรียบร้อย โอ้โห ห่อเป็นกล่องซะดีเลย ฉันตะกูไม่รู้เลยว่าไอ้พวกนั้นตายแล้วดับกล่องมา ไม่รู้จริง ไงเพิ่งพูดดูเมื่อกี้ก็บอกไม่รู้ มาค่าเสียเวลานะฮะ เราต้องรู้ให้ทุกตัว เราต้องรู้ให้ครบทุกตัว ไม่มีอะไรเลย ไปตรงนี้ เอา รู้สึกว่าน่าจะเร็วอยู่นะเนี่ย พูดดิยิงแม่งทำไมวะ ไปแล้วนะวะ ชิบหาย เฮ้ย เจอของดี เราต้องอัพเลือด ไม่เอาอัพเกาะดีกว่า เกาะตอนนี้สำคัญมากๆนะฮะ เรายังไม่เจอ มันชื่ออะไรวะ ผู้หญิงอะนั่นแหละ มันชื่ออะไรวะ แต่ร้องดังดิ แต่เขารู้ว่ากูมา เจอเครื่องเล่นนะฮะ เจอเครื่องเล่นซีดีอีกแล้ว เราต้องเลื่อนไอหานี่ออกไปนะฮะ เพื่อเราจะได้ไปได้ โอเค มีอะไรเก็บอีกไหม ไม่มี หรือว่ามีวะ ไป เอา โอ้ยเหี้ย โอ้โห ชิบหายแล้ว กูก็ลงมาไม่ได้ดูเลย หมดประโยชน์แล้วก็ตายหาไปซะ เอ้า ยังไม่ตายเหรอเนี่ย เราต้องเก็บทุกตัวนะฮะ
Skyline up above.
แล้วพระเอกเราก็บ่นหาอะไรก็ไม่รู้นะครับ
Reach it.
มันมีตัวอยู่ข้างบนด้วยหรือเปล่าวะ อ๋อ ขึ้นมาข้างบนเหรอ ดูจากตรงไหนวะชิบหาย ขึ้นจากตรงใส หรือว่ามันขึ้นไม่ได้เลย เอ้า สะงั้น โห ไอ้ห่านี่ก็ โผล่มาไม่ได้ดูเวลาเลย แหม โผล่มาสักกูน่ากลัวเลยชิบหาย โอ้ย กูว่าในนี้อาจจะมีเหตุการณ์ หนุมานขย่มเตียงอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีเสื้อด้วยอะไรอะ โอ้ ตัง โด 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 ตังใครไม่รู้อะ เฮ้ย โด โด ได้หมด ไอ้สัตว์กูก็งงหมดแล้วนะ เสียงแม่งอยู่ไหน นี่ เฮียข้อหาทำกูตกใจ โดนเผาไปซะสัตว์ โวยชาร์จต้องนาน ชาร์จมาเพื่อตาย เดี๋ยว กูมาทางนี้ทำพื้น เราต้องรีบนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาว เราไม่ต้องใช้เวลาตัดนานนะครับ
Stand down! Stand down!
รู้สึกว่าพวกนี้จะไม่ทำอะไรกับเรานะครับ
Father Washington, hear my prayer.
ขอบคุณนะครับที่ก้มหัวให้ผมนะครับ ขอบคุณครับอ๋อไม่ต้องก็ได้ครับ ไม่ต้องก็ได้นะครับ ผมเป็นคนไม่ได้
I know why you've come, false shepherd.
มีอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะครับ
I see every sin
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ต้องก้มหัวครับเงยหน้าขึ้นมาได้แล้วครับ
blackens your associate. Wounded Knee, the Pinkertons, the drinking, the gambling, and of course,
ชิบหายแล้ว
Anna. And now, to repay a debt, you've come for my land. But not all debts can be repaid, Booker.
You don't know me, pal.
Prophecy is my business, Mr. DeWitt, as blood is yours. Do you know why these men will die for me? Because I've seen their future in the glory,
อ้าวพูดอย่างนี้นี่ผมลุก
and hence they are content.
ขึ้นเลยนะฮะ
What brought you to Columbia, Booker? Bring us the girl and wipe away the debt?
โอ้อะไรวะไปที่อื่นไม่ได้อะขี้เกียจฟังแม่งบ่น
This will end in blood, DeWitt. Then again,
มึงคิดว่ามึงเป็นคนดี
it always does with you, doesn't it?
ไงกูไม่อยาก spoil นะเว้ย
It always ends in blood.
กูไม่อยาก spoil ให้คนดูกูฟังไอ้สัตว์ เดี๋ยวหลังเกมมึงเจอกู แน่เดี๋ยวได้เดี๋ยว
You've come to lead my lamb astray, but thy crook is bent and thy path is twisted.
มึง ขโมยตื้น ของเขามานะได้นะ
Go back to the Sodom from which you came.
นั่งทำเหี้ย ครับขอบคุณนะครับ ไม่ต้องก้มหัวเลยนะไม่ต้องก้มหัวนะ
Go back!
โอ้ยไอสัตว์อะไรเอ่ย
Holy shit.
ไปไหนให้บอกให้ว่องเลย สลับปเปช no you know สลับปเปช เออเอาดีเอาดี
Gotta find the controls to take this thing to Monomoy.
สู้กับ ใครให้รู้ซะมั่งนะครับ เกมเมอร์ที่ทุกคนไม่รู้จักนะครับ โอ้ดูด้วยว่าใคร ตัดคลิปพลาดไปคลิปนึงนี่กูยังไม่คิดฮอดเลย โอเพน เปิดประตูขึ้นมาเราก็จะเจอ เขาเรียกว่าอะไรวะ นักขวดเอ้ย นักบวช ปะ
Sure I can get this thing going.
Gives everything. But I'm just a prophet. So I don't have to. Amen.
Amen.
เอ้า
Jesus!
Jesus Christ แล้วไง ชิบหายแล้ว แล้วกูจะไปทางไหน นี่ไงกูเจอทางไปแล้ว ไม่ต้องกดก็รู้ ไปเร็วค่ะ ไม่ต้องรอใครตัดลิบบิน นี่เข้าไม่คือเข้า chapter ใหม่ใช่ไหม งั้นกูตัด part